สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านมือสอง by ไพวันนะคะ จะพามาชมบ้านหลังที่ตกแต่งเสร็จแล้วอีกหลังหนึ่งค่ะ หมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านคุณาลัยนะคะ หมู่บ้านคุณาลัยจะอยู่เส้นถนนบางขุนเทียนค่ะ เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านนี้จะอยู่ซอย2/7หลังหัวมุมค่ะ จะสามารถเข้าได้2ประตูนะคะ คือด้านนี้แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ พื้นที่หลังนี้ 52 ตารางวาค่ะ เราจะเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ว่าตอนนี้ตกแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ เดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นห้องนั่งเล่นอันดับแรกค่ะ ติดกับห้องครัวและห้องน้ำนะคะ ห้องนั่งเล่นเราจะปูด้วยกระเบื้องพื้นสีขาวลายหินอ่อนค่ะ เดินเข้ามาก็คือบ้านดูสะอาดดูกว้างมากเลยค่ะ ใช้กระเบื้องผืนใหญ่ด้วยนะคะ พาไปชมห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราก็จะใช้กระเบื้องสีขาวเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะเป็นคนละลายกันนะคะ เฉดคนละเฉดกันกับ ห้องนั่งเล่นค่ะ ผนังตรงนี้ก็คือปูให้ดูสะอาดดูกว้าง มากขึ้น แต่ว่าตัดด้วยกับสีดำที่ทำให้เวลาเราทำครัวไม่ดูสกปรกนะคะ จุดเด่นของบ้านมือสองบายไพวันนะคะ ก็คือ ทำเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาใหม่ค่ะ อันนี้คือเราก่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ใช้ สุขภัณฑ์ใหม่หมดเลยค่ะ เราจะปูกระเบื้องให้มันชิดกับฝ้าเลยนะคะ เพื่อที่เวลาทำความสะอาดจะได้ทำความสะอาดง่ายขึ้นค่ะ อันนี้คือลายกระเบื้องนะคะ อันนี้ก็คือตู้เก็บของต่างๆ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดินเข้ามาด้านหลังสุดนะคะ ก็คือ ห้องนี้ เดินเข้ามาด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง ที่สามารถวางเครื่องซักผ้าแล้วก็ตากผ้าหรือยังไงก็ได้ค่ะ ทำเป็นห้องซักรีด ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะทะลุกับประตูที่เราเห็น ด้านหน้าค่ะ ตอนเย็นๆอย่างนี้ลมโกกมากเลยนะคะตอนนี้ อันนี้ลายกระเบื้องนะคะ คือเป็นลาย กระเบื้องต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปชมห้องน้ำกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดดีจุดหนึ่งนะคะ ที่ ใช้ประตูบานเลื่อน เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่ในการเปิดประตูเข้าออกค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เช่นเดิมค่ะ เราปูกระเบื้องใหม่หมด ทั้งห้องเลยค่ะ ก็คือจะเป็นสีขาว ตัดกับสีดำค่ะ สุขภัณฑ์ชักโครก อ่างล้างหน้ากระจก แล้วก็ฝักบัวนะคะ ก็คือจะ ใหม่หมดทุกอย่างค่ะ ตัดด้วยพื้นสีเทานะคะ เป็นพื้นกระเบื้องอันนี้จะไม่ลื่นนะคะ เวลาอาบน้ำ ถ้ากระเบื้องพวกนี้มันก็คือจะลื่น เราก็เลย เอากระเบื้องหยาบมาปูเป็นพื้นแทนค่ะ เป็นอยู่ในโทนสีเดียวกัน ถือว่าดูดีทีเดียวเลยนะคะ <laughs> ตรงนี้ก็คือเหมือนกันค่ะ ปูกระเบื้องชิดฝ้า จะมีห้องเก็บของใต้ บันไดนะคะ ห้องหนึ่งสามารถใส่พวก กระเป๋าเดินทางต่างๆ หรือว่าของใช้จุกจิกของเราได้ค่ะ อันนี้ คือชั้นหนึ่งนะคะ ห้องนั่งเล่นส่วนนี้นะคะ ที่ แจ้งให้ทราบตั้งแต่แรกว่าเราสามารถเข้าได้ทั้งฝั่งนี้ค่ะ และก็ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปชมนะคะว่า รอบๆจะเป็นยังไงค่ะ ตรงนี้ก็จะมีบันได3ขั้นนะคะ ประตูก็คือทำเป็นประตูเลื่อนค่ะ ตรงนี้ข้างบ้านนะคะ ก็จะสามารถจอด รถข้างๆบ้านได้อีก 1-2 คันเลยค่ะ หลังคาโรงจอดรถนะคะ ก็คือ ทำรอบตัวบ้านเลยค่ะ เดินเข้ามาก็คือตรงนี้จะเชื่อมต่อกับประตูด้านหน้านะคะ ตรงนี้เราจะปูกับเป็นกระเบื้องลายเดียวกันหมดทั้งหลังเลยค่ะ ตรงส่วนข้างบ้านนะคะ นี่คือส่วนที่ต่อกันกับหน้าบ้านนะคะ แล้วเราก็มีพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ซึ่งจะยาวต่อไปถึงด้านหลังเลยค่ะ นี่ ต่อไปขึ้นมาจะเรียกว่าชั้นที่2หรือว่าชั้น1ครึ่งก็ได้ค่ะ เป็นห้องหนึ่ง ที่ อาจจะเป็นสำหรับห้องคุณพ่อคุณแม่ที่จะได้ไม่ต้องเดินบันไดหลายๆขั้นขึ้นไป หรือว่าจะทำเป็นห้องเรียนหนังสือ ทำเป็นห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งก็ได้ค่ะ โดยการปิดม่านตรงนี้นะคะ เพราะห้องมันก็ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ใช้กระเบื้องลายเดียวกันกับ พื้นตรงห้องนั่งเล่นข้างล่างนะคะ การที่มันเป็นกระจกนี่มันจะทำให้ดูห้อง ดูเหมือนมันทะลุกันได้ มันก็เลยดูห้องกว้างมากขึ้นนะคะ ขึ้นไปชมชั้น2กันค่ะ ต่อมาขึ้นมาชั้นบนนะคะ ตอนนี้ก็คือชั้นที่2ค่ะ จะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ อันนี้เราจะไปดูห้องนอน2ห้องนอนนี้ก่อนนะคะ พื้นนี่ก็คือ ทาเคลือบใหม่หมดเลยค่ะ 2ห้องนี้จะมีขนาดเท่าๆกันนะคะ อยู่ทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ระหว่างสองห้องนี้นะคะ ก็จะมี ห้องน้ำที่ปู เหมือนกับชั้นล่างค่ะ กระเบื้องสีขาวตัดด้วยสีดำค่ะ จะแตกต่างแค่ตรงฝักบัวที่มันอยู่ฝั่งนี้นะคะ ข้างล่างฝักบัวจะอยู่ด้านนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของหมู่บ้านคุณาลัยนะคะ คือเขาจะมี ขั้นแรกก็คือห้องแรกตรงนั้นนะคะ พอขึ้นมาในส่วนชั้น2ก็จะมีอีก2ห้องนอน แล้วก็1ห้องน้ำ แล้วก็ขั้นต่อไปอีก step หนึ่งที่เป็นบันไดสั้นๆอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้อง master bedroom ก็คือห้องนอนใหญ่ค่ะ พื้นตอนนี้ก็แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเข้ามาถ่าย วิดีโอได้ค่ะ ห้อง Master Bedroom ห้องนี้ จะมีห้องน้ำภายในตัวห้องนะคะ ก็คือเป็นห้องน้ำส่วนตัวของห้องนี้ แต่จุดที่ปุ้ยชอบในห้องนี้นะคะ ก็คือ มันจะมีโดมอยู่ตรงนี้ ซึ่ง ไม่รู้สามารถมองเห็นไหม แต่ว่าปุ้ยลองปิดไฟให้ดูนะคะ ห้องน้ำมันก็ยังสว่างอยู่ค่ะ คือใช้แสงพระอาทิตย์ด้านนอก ห้องน้ำห้องนี้จะใหญ่ขึ้นมา เกือบ2เท่าของห้องน้ำอีก2ห้องที่เราดูไปนะคะ กระเบื้องก็คือปูสีขาว2ด้าน และสีดำทั้งหมดด้านนี้ด้านเดียวค่ะ ก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ก็จะมีที่วางพวกแชมพูอะไรต่างๆนะคะ ยาสระผม ติดตั้งกระจกใหม่ตรงนี้ แล้วก็ มีชักโครก มีอ่างล้างหน้าตรงนี้ค่ะ ฝักบัวนะคะ ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ บ้านหมู่บ้านคุณาลัย พื้นที่ 52 ตารางวาค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็ จะมีเบอร์โทรแล้วก็มี Facebook ให้ติดตามนะคะ หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ จะเป็นคุณปุ้ยหรือคุณไพวันก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ